สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ยายแอ๋วหัวเถิกมาจอบมาเลาะหาเห็ดมัวเลี้ยวอยู่ในป่าหม่องเก่าอีกแล้ว ที่เคยเก็บหูหนูลงคลิปไป ป่าที่นี่เบิ่งแนวข่อยย่างเข้ามาพ้อจ้า อย่างงามเลยแหม เบ้อเร่อเลยค่ะ หูช้างใหญ่พุ่นน่ะ งามคักเนาะจ้าเนาะ งามบ่พี่น้องอยู่สูงขนาดเด้นี่ ข่อยสิเต้นยื้อเอาได้บ่นี่ถ้าเบิ่งก่อน ยื้อเถิงอยู่จ้านี่ <laughs> เยงเอา แต่ว่าอยู่ซึ่งเทิงนั่นข่อยสิต่อยเอาอยู่นั่น ใส่ล่ะพุ่นน่ะ <laughs> ใส่ล่ะว่าซั่นพุ่นน่ะจ้างามงามแหมนี่จ้าพี่น้องต่อยเอาได้แล้วจ้า ได้มาหาแล้วได้เฮ็ดหยังก็เอาแล้วเนาะพี่น้อง ปาดพี่น้องเบิ่งนำข่อย ปาดติโธบักโมบักมี่เบิ่งนำข่อยจ้า งามแท้นี่เทิงๆกว่านี้ พู้นน่ะ โอ้อย่างงามเลย มื้อข่อยมามื้อนั้นคือบ่เห็นเพิ่น หลายมื้อเติบแล้วเดะจ้าบ่ได้มานี่ เพิ่นหัวแต่เกิดหรือว่าจั่งใดเนี่ย หัวแต่ใหญ่นั่นแหม อยู่สูงสูงจ้าข่อยอยากได้ช็อตงามๆถ้าเบิ่งข่อยสิได้บ่นี่ สุลงมาต่อยลงมาได้แล้วแต่ว่าที่ข่อยเดไม้ขึ้นไปถ่ายบ่รู้ว่าเป็นจั่งใดงามบ่งามบุนี่จ้าพี่น้องนี่จ้ะ เดไม้เซลฟีขึ้นไปถ่ายมือก็สั่นเนาะพี่น้อง มันหนักนะจ้ะ มีอีกบ่นี่มีแต่บ่เหลียวเห็นเด้อ น้อยๆหนึ่งจ้ะนี่เบิ่งแหน่จ้ามีแต่อยู่สูงๆพุ่นน่ะสิได้ต่อยอีกแล้ว อันพี่น้องจ๋าจั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่บ่เบื่อ เบิ่งยายแอ๋วหัวเถิก ช่วงนี้ก็บ่มีเห็ด หลายบ่มีอิหยังให้เก็บหลายจ้าบ้านข้อย มีแต่หูหนูนี่ล่ะ เบิ่งหญ้านี่นำข้อยพี่น้อง ดกคัก ปาดปาดปาดแต่ว่าเปื่อยหลายแล้วเบิ่ง นั่นน้อยบ่เอาก็ได้ดอก เปื่อยแท้หนอ พู้นน่ะ ตาฮักบ่คะตะเปาะแตะแปะอยู่ จ้ะ ถึงบ่อ้อถึงอยู่ อื้อพี่น้องระวัง ข้อยสิหักง่านี่ลงมาซะเนาะนี่เนาะหักได้บ่ <laughs> เบิ่งนี่นำข่อยจ้า เพิ่นสิหักอยู่แล้วหรือเบิ่งข่อยดึงหน่อยเดียวหักเกาะบาดหนึ่งหักลงมาอีหลี บัดนี้ก็มาเก็บตั่ว นี่จ้า ข้อยว่าลองอั่น ลองแหยะๆเบิ่งหักเกาะบัดหนึ่ง ถึงข้อยสิบ่หักเพิ่นเพิ่นก็ต้องถูกลมพัดหักอยู่แล้วเดะนี่ เบิ่งสถานการณ์สภาพของเพิ่นแล้ว หลายอยู่ เอาไปค้างหม้องใดเนาะบาดนี้เนาะ พี่น้องจ๋ายายแอ๋วขึ้นต้นไม้มาเอาแหม เหลียวขึ้นมาเห็น มีแต่ดอกงามๆอดใจบ่ได้ ขึ้นได้ก็ขึ้นโลดแล้วค่ะเนี่ย ปีนขึ้นมาอีกแล้ว จะพาข่อยหักเด้องาไม้ <laughs> ข่อยเหลียวไปเห็นอีกต้นหนึ่งอยู่พู้นพี่น้องข่อยจั่งใดสิเอาได้นะ งามบ่งามบ่ดกบ่ดกว่ะ นั่นจ้าต้นที่ข่อยปีนข่อยลงมาแล้วจ้าข่อยปีนขึ้นไปเอาอยู่เทิงพู้น มันปีนขึ้นได้อยู่แหมปีนง่ายๆหนึ่ง เอ้ยต้นนี้แฮ่งหลายแฮ่งดกป๊าดข่อยสิหันไปทางนั้นก่อนค่ะ โอ้ต้นนี้ดกอีหลีดกซุง่าเลย แต่อยู่สูงข่อยบ่รู้ว่าสิเอาได้บ่ จ้ะ ว่างหั้นเหลียวบ่เห็นอยู่ในหลืบนี่ อันนั้นก็สิต่อยเอาแล้วเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง หูใหญ่ๆหูช้างอะ อุ๊ยเหี่ยไปทางไหนเนาะบาดนี้ เหี่ยลงมาอีกแล้ว โอ๊ะ ก็สิหาไม้แนวอื่นต่อยจ้า พี่น้องเบิ่งง่านั่นอย่างดกเลย ข่อยสิไปงอยขอนใหญ่ๆนั่นจ้า น้องข่อยสิงอยขอนไม้นั่นใหญ่ๆนั่นขึ้นไปเอาอยู่เทิงพู้นจ้าข่อยข่อยว่าข่อยสิเอาได้อยู่ดอก ขึ้นมาได้แล้วจ้ายายแอ๋วมางอยขอนใหญ่แล้วมาเอาง่านี่ก่อนบัดนี้ จั่งค่อยไปเอาง่าที่ถ่ายให้เบิ่งมื้อหั้น อย่าพาข้อยหักเด้อ นั่น แกะบัดนี้ พู้นน่ะจ้าอย่างงามเลย ถ่ายเบิ่งอีกก่อน งามแหม มาจ้าบัดนี้ เก็บเอา หยุมเอา ตกขอนซะละ ตกขอนคอหักตายบ่คุ้มเลยยายแอ๋วอะ <laughs> สิตาย ตายญ้อนเห็ดหูหนู โอ๊ยเหี่ยสร้างเถาะ เก็บเอาติ โอ๊ยโทษทีจ้ะพี่น้อง ข่อยบ่ได้ถ่ายเพราะว่าข่อยย้านข่อยตก พี่น้องแล้วเบิ่งข่อยถิ้มของไว้แต่ล่างพู้นน่ะ ข่อยขึ้นมาสูงเติบอยู่เดะนี่ งอยขอนต้นไม้ใหญ่เพิ่นล้มอยู่นี่นะ บาดนี้ก็สิหาทางลงล่ะค่ะ น้อยอยู่จ้ะ น้อยหลายบ่เอา โอ้เหี่ย <coughs> จ้ะได้แล้ว อืมดอกใหญ่อยู่ บ่เหี่ยมือ เดี๋ยวน้ำเก็บจะเดี๋ยวเห็นอยู่ เดี๋ยวเห็นอยู่ มันสิต่อยเอาจ้ะดอกใหญ่ๆเสร็จละนั่น นี่จ้ะดอกใหญ่ๆ มาเปื่อยเถอะละนะ ข่อยคือสิได้ท่าอีกโดนแต่พี่น้อง มีเห็ดมอเร็วนั่น แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิออกบ่ออกจ้า ที่ว่าสิได้ท่าโดนเพราะว่าฝนตกหลายแล้ว ขี้ดินมันซุ่มหลายบ่มีแนวออกจ้าเห็ดบ่ออกเบิ่งจุ่มนี่พี่น้องเดี๋ยวก่อน ออกกันนะ ขี้ดินเพิ่นบ่แม่นซุ่มธรรมดาเดะจ้าเพิ่นเป็นขี้ตมเลยนะ จักหยังสิเกิดแล้วเนาะ นั่นดอกนึง จ้ะ เดี๋ยวพอเห็นแล้วเบิ่งจะไต่กันเนี่ยอุ้ยอยู่พุ่นอีก นี่นี่นี่ดอกบักใหญ่เลยเดี๋ยวเห็นอยู่ปะจ้า พุ่นน่ะ พี่น้องแล้วเบิ่งอยู่สูงอีกแล้วจ้าเทิงฟ้าพุ่นน่ะข้อยสิต่อยเอากันนะอยู่หม้องใดเนี่ยล่ะบัดนี้เหี่ยลงมาหม้องใดเนี่ย เอ้า ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เดี๋ยวละหนึ่งดอกหนึ่ง ก็ต่อยจักดอกว่าหั่นสี่ดอก นี่จะดอกหนึ่ง พี่น้องเบิ่งแหน่จ้าน้ำหงไปหมด แต่ขี้ตมแหมจักว่าเห็ดหยังสิขึ้นแล้ว สิได้เก็บบ่น้อปีนี้เนาะเห็ดมอเร็วนี่ พ้อหูหนูข้างถนนหนทาง เคยเก็บอยู่จ้าต้นนี้ มื้อนี้เพิ่นได้น้ำฝนอีกแล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะ เด้งดึงขึ้นมาแล้ว เด้งดึงขึ้นมาอีกแล้ว หลายหลายงามหลายกะหูหนูนี่ล่ะ ฝนตกดีนะจ้า พุ่นน่ะโทษเด้อจ้าแยงขึ้นฟ้าอีกแล้วมืดอีกแล้ว ลงขี้ดินบัดนี้ ส่องลงขี้ดิน อยู่ไหนแท้ให้เสียวได้เนี่ย ดอกงามงามพี่น้อง นี่จ้ะที่ข่อยว่าดอกงามเอาได้แล้วจกเข้าไปเอาบ่งั้นเก็บเจ้าของหลายแล้วเบิ่งเก็บบ่ทันได้หมดอยู่เด้อนี่ ตาแหม พี่น้องจ๋ายายแอ๋วสิพาเบิ่งเห็ดเซนต์จอร์จหรือว่าข้อยเอิ้นเพิ่นว่าเห็ดพระเจ้าจอร์จนะจ้าแล้วเบิ่งเกิดแล้วออกแล้วส่ำนี้กำลังแซ่บเด้อนี่ ปีนี้ข้อยว่าสิบ่เก็บเพิ่นไปกิน ถ้าบ่อยากอีหลีข้อยสิบ่เก็บเพราะว่าข้อยทนกลิ่นบ่ไหว กลิ่นเพิ่นแรงแรงแบบขิวไปเลยนะจ้าแต่ก่อนนี่ข้อยทนได้เดะพี่น้อง สงสัยตกมาปีนี้อายุหลายขึ้นเฒ่าขึ้นจั่งใดบุนี่ อดไว้ซะก่อน คันอยากอีหลีจั่งค่อยสิเก็บจ้า พี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้าแนวยายแอ๋วหัวเถิกได้อีกก็ได้มีแต่หูหนูนี่ล่ะ <laughs> ว่าสิมาหาหมอเหลียวก็บ่ทันได้พ้อได้เห็นอยู่จักยามใดเพิ่นสิออก จักเพิ่นสิออกให้ได้เก็บบ่บุปีนี้ ฝนตกคักหลายขี้ดินมันอมน้ำเป็นขี้ตมคักโพดจ้า เบิ่งแหน่พู้นน่ะได้บักหลายหูหนูก็ได้ จั่งใดก็อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวเบื่อยายแอ๋วเด้อจ้าพี่น้อง เก็บแต่หูหนูอยู่นี่ล่ะ บาดทีนี้ยายแอ๋วก็สิได้ขอลาไปอีกแล้วจ้าคลิปหนึ่ง ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจช่วยยายแอ๋วหัวเถิกๆเว้าหลายๆช่องน้อยๆขอให้พากันอยู่ดีมีแรงสุขภาพดีตลอดไปซุผู้ซุคนจ้า จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้า โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ